มนต์เสร็จนะครับ เปิดธรณีดวง 16 ชั้นฟ้านะครับ 15 ชั้นดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือใครสนใจยังไง อันนี้คือแร่ธาตุนะครับ หลายๆนะ ปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับ เอาก้อนสวยๆดีกว่าเนาะ มันจะมีก้อนสวยๆอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ อันนี้กำลังจะงอกนะครับ พวกนี้แร่ธาตุเหล่านี้กำลังจะงอกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ชมบารมีก้อนสวยๆกันนะครับ มันมีก้อนสวยๆนะ ตอนแรกออกมาเนี่ยยังไม่งอกเลยนะครับ แต่ตอนนี้งอกแล้วนะครับ งอกแล้วนะ เพราะว่าผมพ่อค้าเนี่ยสวดมนต์แผ่บุญนั่งสมาธิบ่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่คือปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับ ท่านชื่อปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับก็อันนี้เหล็กไหลเพลินนะครับ สีจะต่างกันนะครับเห็นไหมจะแดงนะครับ ไหลเพลิน อันนี้เหล็กไหลน้ำเอาก้อนสวยๆดีกว่า อันนี้ก้อนนั้น นี่นะครับเหล็กไหลน้ำนะครับเหล็กไหลน้ำเหล็กไหลน้ำนะครับ ก็เหล็กไหลน้ำนะครับ นี่ก็น้ำนะครับเหล็กไหลน้ำนะครับ มีก้อนเล็กๆก็มีนะครับถ้าใครสนใจเล็กๆเท่าไข่ปลานี่อันนี้สามารถงอกใหญ่ได้นะครับนี่นะครับไข่ปลานี่สามารถงอกใหญ่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับและส่วนกาฝากเราก็มีนะครับ อันนี้เป็นพระอะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ราคาบูชาก็ประมูลมานะครับ สมเด็จพระนางพญานะครับ พระรอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กาฝากที่ดีต้องมีตาโค้ดอย่างนี้นะครับ กาฝากที่ดีนะครับ ตากาฝาก108เรียกหวยเรียกทรัพย์นะครับ อิทธิคุณนะครับเรียกหวยหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเสาห้านะครับคูณพันล้านนะครับ ก็มีนะครับก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พระเจ้าแสนล้านเราก็มีนะครับ พระเจ้าแสนล้านนะเหมาะสำหรับผู้หญิงค้าขายนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว